สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกๆท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสูตรรวยทรัพย์นับล้านของเราอีกแล้วนะคะ รอบนี้รวยทรัพย์นับล้านจะนำเสนอในส่วนสูตรร้อยบนสามตัวมาหนึ่งถึงมาหนึ่งตัวนะคะ หลักร้อยบนสูตรนี้งวดที่ผ่านมาเป็นยังไงคะ มีหลุดอยู่สองงวดติดนะคะสำหรับหลักร้อยบนพอหลุดสองงวดติดปุ๊บ อันนี้จะสิบสอง สิบสองงวดแล้วนะคะ ทุกท่านนะ สูตรนี้สิบสองงวดหลุดสอง เท่ากับเข้าสิบงวดนะคะ ก็ถือว่า สิบเปอร์เซ็นต์ หลุด สองเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมคะ ประมาณนี้เนาะ ประมาณนี้นะคะ พอหลุดปุ๊บ ตัวที่มาต่อก็คือ เก้าศูนย์เจ็ด เก้าหนึ่งสี่ ก็ เก้าศูนย์หก ก็ ถือว่าเข้านะคะ ถือว่ามานะคะ ถือว่าถูกเลยสูตรนี้ นะคะ แล้วหลักร้อยบนอีกสูตรหนึ่งมีสามตัวนะคะ สามตัวเช่นกัน เพิ่งหลุดมาหนึ่งงวด แล้วก็รอบต่อมางวดที่ผ่านมานะคะ ทุกท่านนะ รอบที่ผ่านมานี้ เลขที่ออกก็คือ เก้าศูนย์เจ็ด อ่า เก้าศูนย์หก อ่า หลักร้อยก็คือเลขเก้า รอบนี้สามห้าหนึ่งไม่มีเลขเก้าอีกแล้วนะคะ รอบนี้หลุดสองงวดติด มาดูส่วนงวดที่สามจะเป็นยังไงนะคะ งวดต่อมานะ อันนี้ก็เดินมาหลายงวดติดแล้วนะคะ ดิฉันทำให้ดู แปดเจ็ดสาม ก็แล้วก็มาออก อันนี้ก็จะเป็น เก้าศูนย์เจ็ด อันนี้ที่หลุดนะคะ ที่หลุดนะ อ่ะ เราจะทำต่อเลยนะคะ สำหรับสูตรนี้นะ สูตรหลักร้อยสูตรนี้นะ จะทำต่อเลย แต่ก่อนที่เราจะทำกันต่อเรามาฝากคำเตือนตามกฎกติกามารยาทช่อง YouTube เราก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาคิดคำนวณกันดูเนาะว่าจะได้เลขอะไรไปใช้ในรอบนี้นะคะ มาตัดกันดู รอบที่ผ่านมาตัดกันไม่ได้นะคะสำหรับสองสูตรนี้ อ๋อ ตัดได้ที่เลขหนึ่ง ตัดได้เลขหนึ่งแต่ไม่มานะคะ เหลือเก้ากับสี่ แล้วก็สามกับห้าเก้าก็มานะคะ ทีนี้เรามาดูกันในรอบนี้จะเป็นยังไง ฝากคำเตือนตามกฎกติกามารยาทช่อง YouTube เราก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาคิดคำนวณกันดูเนาะ คำเตือนนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปนี้ด้วยนะคะ สถิติและสูตรที่ดิฉันนำมาให้ทุกท่านได้ดูได้ชมกันนี้เป็นแค่แนวทางในการไปเลือกซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลเท่านั้นนะคะ ผลลัพธ์ที่ได้สมการที่ออกมาขอให้ทุกๆท่านได้โปรดใช้วิจารณญาณให้มากๆเลยนะคะ ก่อนที่จะนำไปใช้กันนะคะ ช่องของเราไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณีนะคะ จากช่องรวยทรัพย์นับล้านนะคะ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งและอย่าลืมกดไลค์ให้ดิฉันด้วยเด้อ เป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะ เรามาลุยกันต่อสำหรับสูตรปักหลักร้อยบนเป็นสูตรนี้นะ สามตัวมาหนึ่งตัว หลุดสองงวดแล้วงวดนี้จะมาไหมจะเหมือนสูตรนี้ไหมนะคะเรามาลุ้นกัน สูตรนี้ก็หลุดสองแล้วก็มาเดินต่อสองแล้วณตอนณนาทีนี้นะคะสิบสองงวดนะคะสูตรนี้ เดินมาสิบสองงวดแล้วนะคะครึ่งปีแล้ว และสูตรนี้ ก็จะได้อยู่ประมาณ หกเจ็ด งวดไหม นะคะ ประมาณนั้นนะคะหกงวดเจ็ดงวด อ่ะ ก่อนนี้ก็เดินดีมาตลอดนะคะทุกท่านนะเดินดีมาตลอดใช้ได้ เรามาดูรอบนี้กันดีกว่านะคะว่าจะเป็นยังไง สิบหกเมษายนนะคะตัวเลขที่ออกก็คือ ขอขีดเลยนะคะ ขีดแบ่งเส้นไปเลยจะได้เห็นชัดเจนนะคะตัวเลขเนาะ สิบหกเมษาไปใช้หนึ่งพฤษภาคมนะคะ ทับ ห้าทับหกสิบหก เก้าแปดสี่เก้าศูนย์หกเลขที่ออกนะคะ เก้าแปดสี่ เก้าศูนย์หก สองตัวล่างออก เจ็ดหนึ่ง และตัวที่ใช้ก็คือ สิบที่ ร้อยและหน่วยที่สองนะคะหลักร้อยและหลักหน่วยครั้งที่สองเนาะ อันนี้นะคะนี่นะ อ่ะเดี๋ยว ก็จะเป็นตัวนี้นะคะร้อยหน่วยที่สองเก้าหนึ่งสี่นะเก้าหนึ่งสี่รอบนี้ก็จะเป็นหกเจ็ดแปด นะคะ จะเป็นหกเจ็ดแปดนะคะที่จะได้ใช้เนาะเลขหก เลขเจ็ดและก็เลขแปด หกเจ็ดแปดพะนะโอ้ มา หกเจ็ดแปดหกกับแปดบวกกันได้เท่าไหร่คะหกกับแปดบวกกันได้สิบสี่ เราเรามาสี่มาวาง สี่บวกสองนะคะบวกต่อคือสองเป็นเลขหก หกบวกหก เป็นสิบสอง ได้สี่ได้หกและได้สองนะคะรอบนี้ โอ้เป็นเลขคู่หมดเลย นะคะเลขคู่หมดเลย อืม โอ้ดิฉันเพิ่งสังเกตนะคะเนี่ยเจ็ดเก้าห้า เจ็ดเก้าห้าก็จะเป็นเลขคี่ในหลักร้อยเลยนั่นน่ะสองสี่ศูนย์จะเป็นเลขคู่ คู่มา นี่ก็คู่แล้วก็คู่มาอันนี้คู่คู่มาอันนี้คู่คู่มาอันนี้อันนี้คู่หมดเลยคี่มา อันนี้คี่นะคะแต่มาที่เลขเก้า เออ อ่า เรามีข้อคิดนะคะทุกท่านนะ รอบนี้ได้คู่เหมือนกันนะคะเลขได้คู่เหมือนกันสี่หกสอง เดี๋ยวเรามาดูในส่วนสูตรนี้ก่อนดีกว่านะว่าจะเป็นยังไงสำหรับปักหลักร้อยบนงวดวันที่ หนึ่งพฤษภาคมนะคะ มาดูสูตรนี้กันต่อดีกว่านะคะสูตรนี้ อันนี้หลักร้อยบนสามตัวนะคะทุกท่านนะสามตัวสิบล่างเทียบค่ะ ใช้หลักสิบล่างเทียบสิบล่างคือเลขห้านะคะเริ่มสามสิบธันวาไปใช้สิบเจ็ดมกราคม ได้เท่ากับเลขห้านะคะห้าบวกสองเป็นเจ็ด เจ็ดบวกสามเป็นสิบได้ศูนย์ ได้ห้าได้เจ็ดและได้ศูนย์นะคะทีนี้เรามาดูสิบเจ็ดมกราคมหกสิบหก ปีใหม่นะคะแปดหนึ่งสองห้าหนึ่งเก้าเลขที่ออกก็คือห้าหนึ่งเก้า หลักร้อยมาที่เลขห้า ถูกต้องนะคะ มาดูต่อสิบเจ็ดมกราไปใช้หนึ่งกุมภาพันธ์นะคะ เลขสี่ สี่เทียบค่ะ สี่บวกสองเป็นหก หกบวกสามเป็นเก้า สี่หกเก้า เรามาดูหนึ่งกุมภาหกสิบหก รางวัลที่หนึ่งออกสองเก้าเจ็ดสี่หนึ่งหนึ่ง หลักร้อยคือเลขสี่ สี่มาค่ะ หนึ่งกุมภาไปใช้สิบหกกุมภานะคะ เก้า เก้าเทียบเก้าบวกสองเป็นสิบเอ็ดได้หนึ่ง หนึ่งบวกสามเป็นสี่ ได้เก้าได้หนึ่งและได้สี่นะคะ ทีนี้เราจะมาดูกันนะคะวันที่สิบหกกุมภาหกสิบหก รางวัลที่หนึ่งออกอะไรคะห้าเก้าศูนย์สี่หนึ่งเจ็ด สองตัวล่างออกแปดศูนย์ เลขที่ออกก็คือ สี่หนึ่งเจ็ด หลักร้อยเป็นเลขสี่อีกแล้วทุกท่าน สี่มาค่ะ ถูกต้องนะคะ เออ ต่อค่ะสิบหกกุมภาไปใช้หนึ่งมีนานะคะทีนี้นะ เก้าเทียบค่ะ อ่ะแปดเทียบค่ะ แปดบวกสองเป็นสิบได้ศูนย์ ศูนย์บวกสามได้เลขสามนะคะได้แปดได้ศูนย์และได้สาม อ่ะรอบนี้มาดูที่หนึ่งมีนาคมหกสิบหกนะคะ รางวัลที่หนึ่งออกสี่หนึ่งเจ็ดหกห้าสอง หก ห้าสอง เลขหกเลขห้าเลขสองเลขหกหลักร้อยไม่มีเลยนะคะรอบนี้เลขหก ผิดค่ะ รอบนี้ผิดนะ มาดูกันต่อหนึ่งมีนาไปใช้สิบหกมีนาคมนะคะ ห้าเทียบ ห้าบวกสองได้เจ็ด เจ็ดบวกสามเป็นสิบได้ศูนย์ ห้าเจ็ดศูนย์ สิบหกมีนาคมหกสิบหก ศูนย์สองห้าแปดเจ็ดสามนะคะ แปดเจ็ดสามค่ะ หลักร้อยคือเลขแปด ห้าเจ็ดศูนย์ไม่มีนะคะไม่มีห้าไอไม่มีแปด ผิดอีกงวด ผิดสองงวดติดแล้วงวดนี้จะเป็นยังไงนะคะเราจะฟันได้เลยไหมนะคะมาดูต่อ สิบหกมีนาไปใช้หนึ่งเมษาเจ็ดเทียบค่ะ เจ็ดบวกสองเป็นเก้า เก้าบวกสามเป็นสิบสองนะคะได้เจ็ดได้เก้าและได้สองนะคะรอบนี้ ทีนี้เรามาดูหนึ่งเมษายนหกสิบหกรางวัลที่หนึ่งออกศูนย์แปดเจ็ดเก้าศูนย์เจ็ด เลขเก้าหลักร้อยมาไหมคะมา ถูกต้องนะคะ อ่ารอบนี้ถูกนะคะอ่านี่ถูกถูกถูกแล้วก็ถูกนะคะ มาดูหนึ่งเมษาไปใช้สิบหกเมษายนจะเป็นเช่นไรมาดูกันนะคะ เก้าเทียบ หลัก สิบล่าง เก้าบวกสองเป็นสิบเอ็ดได้หนึ่ง หนึ่งบวกสามเป็น สี่นะคะ ไปดูกันในงวดต่อมาสิบหกเมษายนหกสิบหกรางวัลที่หนึ่งเก้าแปดสี่เก้าศูนย์หก ลดแค่แต้มเดียว ถูกนะคะ ลดแค่แต้มเดียวเท่านั้นเองนะคะทุกท่านนะ มาสองงวดติดแล้วนะคะณตอนนี้คงจะเดินยาวอยู่นะคะให้ทุกท่าน ชอบสูตรนี้ก็เน้นสูตรนี้ไปเลยนะคะสำหรับหลักร้อย เดี๋ยวเราจะไปตัดกับสูตรดั้งเดิมของเรานะคะเดี๋ยวดิฉันจะตัดดู ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะคะรอบสองสูตรสองงวดติดหลุด แล้วก็มาเข้าต่อในรอบนี้ อ่า แล้วก็เก้าอีก มาเก้าหลักร้อยอีกรอบ นะคะ ทีนี้เราจะมาดูในรอบดีเดย์คือสิบหกเมษาไปใช้หนึ่งพฤษภาคมนะคะ เจ็ดเทียบค่ะรอบนี้ออกเจ็ดหนึ่งก่อนนั้นก็เจ็ดสามมาเลยเจ็ดหนึ่ง เจ็ดเทียบค่ะเจ็ดบวกสองเป็นเก้า เก้าบวกสามเป็นสิบสองนะคะ รอบนั้นได้ได้ได้เจ็ดได้เก้าได้สอง เลขเก้ามา เจ้าปกคุณลุนช่องเห็นไหมคะเลขเก้านี้เข้าทุกสูตรเลย เราจะทำยังไงกันดีสำหรับดับขาดของเราในรอบนี้คือเลขเก้าเนี่ย เลขเก้าของเรารอบนี้จะเป็นเช่นไรนะคะทุกท่านนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะ ปักหลักร้อยบน ร้อยบนนะคะ สามตัวมาหนึ่งตัว สองสูตรมีอะไรที่ตรงกันไหม สี่หกสองเฮ้ย ชนที่เลขสองงวดที่แล้วชนหนึ่งไม่มา รอบที่แล้วชนหนึ่งไม่มาแต่มาที่เลขเก้าศูนย์นี้ศูนย์นี้หลุด รอบนี้เจ็ดเก้าสองชนที่เลขสอง จะเกิดอะไรขึ้นคะ ทุกท่านคะจะเกิดอะไรขึ้น ตัดสองสูตรนะ อันนี้สูตรที่สองนะคะอันนี้สูตรสองสูตรหนึ่งกับสูตรสองนะ เจ็ดเก้าสอง อันนี้สี่หกสอง ตัดสองสูตรนี้จะเกิดอะไรขึ้นมาที่ เลขสอง ตัวเดียวอีกแล้วนะคะถ้าตัวเดียวไม่มานะคะตัวรองก็คือ สี่ หก เจ็ดแล้วก็เก้านะคะสี่หกเจ็ดเก้าในหลักร้อยมีอะไรที่จะบอกให้นิดนึง เจ็ดหลักร้อยดับ สามารถตัดออกไปได้เก้าเป็นเลขดับขาด เลขเก้าเนี่ย มีทุกสูตรจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าเลขดับขาดของเราเอาอยู่นะคะเลขเก้าก็ตัดก็จะเหลือสอง สี่ หกเท่านั้นเอง เรามาดูหลักร้อย เรามาดูหลักร้อยกันก่อนนะคะ หลักร้อยสูตรที่เดินอยู่ประจำนะคะทุกท่านนะ เดินประจำและใช้กันประจำนะ ก็คือสูตรนี้ หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ สี่นะเห็นไหม มากันหมดเลยเจ็ดเก้าก็มาเห็นไหม ทั้งเจ็ดทั้งเก้า หก แปด ศูนย์ สี่ชนอะไรคะ เลขสองไม่มีเลขสองเป็นตัวที่ อยู่ในสูตรนี้นะคะถ้าเกิดสูตรนี้หลุดไม่น่าจะหลุดบอกเลยว่าไม่น่าหลุดสูตรนี้ไม่น่าหลุด ตัวที่น่าสนใจมากที่สุดนะตอนนี้คือคือเลขสี่กับเลขหก อ่าปกติเลขศูนย์น่าจะมาในหลักร้อยแต่สูตรนี้ไม่มีสองสูตรนี้ไม่มีศูนย์เลย ถ้าศูนย์ไม่มาหลักร้อยไปหลักสิบทันทีนะคะทุกท่านนะรอบนี้นะ สี่กับหกอ่ะ ก็จะเหลือสองสี่หกเท่านั้นเองรอบนี้นะ แต่ถ้าเก้าเอาอยู่ก็ก็เหลือสองสี่หกแต่ถ้าเก้าเอาไม่อยู่ก็รวมเก้าไปด้วยเพราะเลขเก้ามาเยอะมากนะคะทุกท่าน เลขเก้านี้มาเยอะมากเลย ส่วนนี้เจ็ดกับเก้ามีนี่มีเก้า อ่ะ สองสี่หกนี่แหละเน้นไปที่สองที่สี่และก็ที่หกนะคะทุกท่านนะ หลักร้อยนะคะหลักร้อย เพราะชนที่หก ชนที่หกกับสี่ศูนย์ ศูนย์ไม่มีแปดก็ไม่มีนะคะมีแต่เจ็ดกับเก้า สองสี่หกจะเป็นเช่นไรนะคะทุกท่านต้องใช้วิจารณญาณให้มากๆแล้วเรามาดูในส่วนสูตรนี้นะคะเลขหลักร้อยเนี่ยเห็นไหมยังไม่มาเลย ไอ้ยังไม่หลุดนะคะสูตรนี้นะหลักร้อยสูตรร้อยสิบหน่วยเนี่ยเอามาตัดอีกทีสิศูนย์หนึ่งสามห้าเจ็ดวาซาน ในชุดนี้ไม่มีเลย ศูนย์หนึ่งสามห้าเจ็ดมาชนที่เลขเจ็ดตัวนี้ แต่เลขเจ็ดตัวนี้เป็นดับหลักร้อยนะคะสูตรเป็นสูตรดับหลักร้อยสูตรครองแชมป์นะ เป็นอะไรที่ไม่น่าจะมานะคะ หรือว่าถ้าจะหลุด เจ็ดกับเก้าเนี่ยมันเป็นเลขที่แบบ เจ็ดเก้าหกเนี่ยเป็นอะไรที่แบบเข้าเลี่ยนๆตลอดเลยนะจะว่าไปนะคะทุกท่านนะ เป็นอะไรที่ระวังยากมากเลยนะคะถ้าถูกสองตัวเนี้ยมาดับเนี่ย ดิฉันไม่อยากให้ดับเลยไม่อยากให้ดับเอาจริง ศูนย์หนึ่งสามห้า ถ้ามาชนกับตัวนี้ก็จะเป็นชนที่เลขศูนย์ตัวเดียวเนี่ย ศูนย์กับห้าไอ้ศูนย์กับเจ็ดด้วยเนี่ยเห็นไหม ศูนย์กับเจ็ดชนสัดส่วนเนี้ยคือศูนย์กับเจ็ด แต่ถ้าถ้ากระนั้นแล้วนะคะถ้าถ้ากระนั้นแล้วนะคะ สี่ก็มีสิทธิ์ที่จะเดินนะ เนี่ยชนเลขสี่เนี่ยแต่อันนี้ไม่มีเลขสี่อ่ะสิ และสูตรเอ่อ ดับหลักร้อยเนี่ยมันไม่มีสี่นะคะเนี่ยสูตรดับเนี่ยไม่มีสี่ อ่ะสูตรดับ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ สูตรนี้ชุดนี้มีไหม สูตรเลขดับเหลือไหมหลักร้อยมีไหม ศูนย์หนึ่งสามเก้าศูนย์หนึ่งสามเก้าเห็นไหม เลขเก้ามาหมดเลย ศูนย์หนึ่งสาม ศูนย์หนึ่งสามเก้าก็มีมีแต่เจ็ดกับเก้าอ่ะที่มันวิ่งวนกันอยู่เนี่ย นะคะตัวเลขเนี่ย ถ้าเลขดับดิฉันเอาอยู่หรือว่าเลขพวกชุดปักหลักเอาอยู่นี่เป็นเรื่องเลยนะคะ สวยงามเลยนะบอกเกิน อ่ะอันนี้ชนหก ชนหกกับสี่ สูตรนี้ชนหกกับสี่นะ ดูนะจะเกิดอะไรขึ้น สองตัวนี้หกกับสี่ จะมาหรือไม่มา แต่สูตรร้อยสิบหน่วยของเราไม่มีสี่ไม่มีหก ในชุดนี้มีแต่ศูนย์ ถ้าเกิดสองสูตรนี้หลุดนะศูนย์ศูนย์มีสิทธิ์ที่จะเดินเต็มเต็มในหลักร้อยเลยนะเนี่ยถ้าสองสูตรนี้หลุดนะบอกก่อน เลขศูนย์เนี่ยไม่มีเลยสองสูตรนี้ หลุดเลย แต่ถ้าศูนย์ไม่มาในหลักร้อยนะคะหลักสิบยืนตึงเลยนะเนี่ย บอกให้รู้เลยว่าถ้าสิบถ้าหลักร้อยไม่มาศูนย์นี่ศูนย์มายืนตึงอยู่หลักสิบอีกนะคะรอบนี้ ศูนย์มีสิทธิ์ตรึงหลักสิบเลยเงาะรอบนี้น่าจะเป็นศูนย์ จะบอกนะว่าเป็นเก้าเป็นศูนย์ต่อเก้าศูนย์อีกเก้าศูนย์อะไรอีกอะไรประมาณนี้นะคะทุกท่านนะ เอ้ยเป็นอะไรที่พูดยาก นะ เป็นอะไรที่พูดยากอันนี้ก็มีศูนย์อันนี้ก็มีศูนย์อันนี้มีทั้งศูนย์ทั้งเก้า โอ้ย <laughs> คิดหนักแล้วนะคะทุกท่านนะคิดหนักบอกเลยแล้วทีนี้เรามาดูหลักสิบด้วยดีกว่านะอ่าดิฉันจะทำหลักสิบให้ดูด้วยรอบนี้ รอบต่อไปเราค่อยไปดูในส่วนหลักหน่วยกันกันแล้วกันนะ ดูหลักสิบสูตรนี้งวดที่ผ่านมาเลขที่ออกนะคะเก้าศูนย์เจ็ด เก้าศูนย์หก หลักสิบไม่มีเลขหกไอ้ไม่มีเลขศูนย์นะคะมีแต่เลขหก กลายเป็นว่าในชุดในชุดนี้นะ เลขเก้าหลักร้อย หกหลักสิบศูนย์หลักหน่วย กลายเป็นว่าเข้าคู่โต๊ดนะคะชุดนี้ก็เข้าโต๊ดเหมือนกันเออดิฉันก็ลืมเพิ่งดู เห็นไหม เนี่ย หลักหน่วยเข้าตัวนี้หลักสิบเข้าตัวนี้ คือเข้าคู่โต๊ดนะคะไม่ได้เข้าคู่ตรง ไปคู่โต๊ดเฉยเลยแต่ก็อย่าซีเรียสนะคะเพราะว่าเลขมันมีแค่สามตัวเท่านั้นเอง นะคะเดี๋ยวเราจะเอาหลักสิบสูตรนี้ไปชนกับหลักสิบในสูตรร้อยสิบหน่วยบนตรงและโต๊ดให้นะคะ จะเป็นยังไงนะคะรอบนี้เดี๋ยวเรามาดูกัน อ่ะ ดิฉันจะเริ่มทำตั้งแต่สิบหกกุมภาพันธ์ไปใช้หนึ่งมีนาคมนะคะสำหรับสูตรนี้เนาะปากหลักสิบบนเนี่ย สูตรนี้เราจะ ใช้หลักหน่วยบนบวกสิบล่างหน่วยบนบวกสิบล่างนะคะ เช้าขอดูหน่อยนะคะ เพราะว่ามันหลายสูตร เจ็ดบวกแปดเป็นสิบห้าได้เลขห้าค่ะ ห้าบวกหนึ่งต่อนะคะ รหัสหนึ่งกับเจ็ด ห้าบวกหนึ่งเป็นหก หกบวกเจ็ดเป็นสิบสามนะคะ ได้ห้าได้หกและได้สามนะคะ ปักหลักสิบบนในรอบวันที่หนึ่งมีนาคมหกสิบหก รางวัลที่หนึ่งออกสี่หนึ่งเจ็ดหกห้าสอง หลักสิบคือเลขห้า เลขห้ามานะคะ ถูกต้อง อ่ะ มาดูต่อหนึ่งมีนาไปใช้สิบหกมีนาคมนะคะ สองบวกห้าเป็นเจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งได้แปด แปดบวกเจ็ดเป็นสิบห้า ได้เจ็ดได้แปดและได้ห้านะคะ อันนี้ หกกับห้ามาคู่โต๊ด อ่ะ รอบนี้มาดูสิบหกมีนาคมหกสิบหก รางวัลที่หนึ่งออกศูนย์สองห้าแปดเจ็ดสาม แปดเจ็ดสามนะคะ เลขที่ออกหลักสิบก็คือเลขเจ็ดเจ็ดมาไหมคะเจ็ดมา ถูกต้องค่ะ อ่ะ ดูต่อสิบหกมีนาไปใช้หนึ่งเมษายนนะคะ สามบวกเจ็ดเป็นสิบได้ศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่ง หนึ่งบวกเจ็ด ได้แปด ศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่ง หนึ่งบวกเจ็ดเป็นแปดนะคะ ทีนี้เรามาดูกันในรอบต่อมาหนึ่งเมษายนหกสิบหก ศูนย์แปดเจ็ดเก้าศูนย์เจ็ด มากี่ตัวคะเนี่ยรอบเนี้ย รอบนี้มาตัวเดียว หลักสิบ ขอให้มานะคะ มาตัวเดียวก็โอเคนะคะ ไปต่อกันนะคะหนึ่งเมษาไปใช้สิบหกเมษายน เจ็ดบวกเก้าเป็นสิบหก หกบวกหนึ่งเป็นเจ็ด เจ็ดบวกเจ็ดเป็นสิบสี่นะคะ ได้หกได้เจ็ดและได้สี่ ทีนี้เรามาดูกัน สิบหกเมษายนหกสิบหกรางวัลที่หนึ่งออกเก้าแปดสี่เก้าศูนย์หก วาซานเก้าศูนย์หก พ่อเอ้ยแม่เอ้ยแม่จ๋าพ่อจ๋าหลักสิบคือเลขศูนย์ ไม่มีนะคะเลขศูนย์นะคะ รอบนี้มีแต่เลขหกมาอยู่หลักหน่วยนะคะ ผิดนะคะ ผิดจุดประสงค์นะคะ ผิดจุดประสงค์นะคะ รอบนี้ แต่รอบนี้เข้าโต๊ดนะคะ เข้าโต๊ด เข้าเก้าหกศูนย์บ่ อ่ะ มีเก้านี่ค่ะ มีเก้า เก้าศูนย์หก อันนี้หลักร้อยมีเลขเก้า หลักสิบมีเลขหกนะคะ หลักหน่วยจะมีเลขอะไร เดี๋ยวเราค่อยไปดูกันในคลิปต่อไปนะคะ ทีนี้เรามาดูกันนะคะ รอบนี้ เดี๋ยวนะ ดิฉันขอเน้นก่อน เน้นก่อน มาหน่วยไม่มาสิบ ผิดจุดประสงค์ก็เลยไม่ได้นะคะไม่ได้คะแนน อ่ะมาดูรอบดีเดย์หกบวกเจ็ดเป็นสิบสาม วะ สามบวกหนึ่งเป็นสี่ สี่บวกเจ็ดเป็นสิบเอ็ดได้หนึ่งได้สามได้สี่และได้หนึ่ง อ่ารอบนี้หลักสิบของเราสามสี่หนึ่ง สามสี่หนึ่งจะเป็นเช่นไรคะ อันนี้ปักหลักสิบบนนะคะ ปักหลักสิบบน อ่ะขอวางหลักร้อยหลักสิบไว้นะคะ หลักร้อย สองมาอันดับหนึ่งนะสองมาอันดับหนึ่งแล้วก็ตามด้วยสี่หก สองเด่นสุดและ สี่หก ส่วนเลข เจ็ดกับเลขเก้านี้ ใครชอบก็เอาไปนะคะใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใช้เพราะว่ามันเป็นเลขดับหลักร้อย นะคะดับหลักร้อยและดับบนทุกหลักนะคะสำหรับเจ็ดกับเก้านะ ให้ทุกท่านเน้นไปที่เลขสองเลขสี่และก็เลขหกนะคะตัวเน้นในหลักร้อย มาดูส่วนหลักสิบค่ะ สามสี่หนึ่ง นะคะเราได้มาประมาณนี้นะคะสำหรับตัวเลขชุดนี้นะได้มาประมาณนี้ อ่าส่วนหลักหน่วย รอในคลิปต่อไปนะคะทุกท่านนะ รอในคลิปต่อไปดูนะคะว่าจะเป็นยังไง ร้อยสิบหน่วยได้แล้วนะคะได้แล้วร้อยสิบหน่วยรอบที่ผ่านมาเข้าคู่โต๊ดนะคะ เข้าชุดโต๊ดนะ อันนี้คือที่เข้านะเก้าหกศูนย์ ชุดโต๊ดนะคะเลขที่ออกก็เก้าศูนย์หกนี่ชุดนี้เก้าศูนย์หกนี่ หกเจ็ดสี่ กลายเป็นไปอยู่หลักหน่วย ถึงได้เข้าเป็นคู่โต๊ดนะคะ ทีนี้เรามาตัดหลักสิบของเรานิดนึงเนาะ เดี๋ยวดิฉันจะมาตัดกับชุดร้อยสิบหน่วยดู สูตรนี้ดู หลักสิบมีสามมีสี่มีหนึ่งไหม หลักสิบสามสี่หนึ่งอ่า เจ็ดเก้าหนึ่งสอง เจ็ดเก้าหนึ่งสองกลายเป็นว่า หลักสิบชนที่เลขสี่ตัวเดียว ชนที่เลขสี่ตัวเดียวนะคะหลักสิบ ส่วนหลักหน่วยเจ็ดเก้าหนึ่งสอง รอผลถ้าเข้ามาคู่โต๊ดเหมือนงวดที่ผ่านมานะถ้ามาคู่โต๊ดเหมือนเลขตัวเนี้ย มาอยู่หลักสิบแต่ที่จริงเขาอยู่หลักหน่วยเรามาดูนะจะมีตัวไหนที่ชนเพิ่มไหม มีเลขหนึ่ง หนึ่งชนเพิ่มนะคะ ประมาณนี้ อ่าจะมาชุดประมาณนี้นะคะ เอาแคปไว้ก่อนนะคะแคปไว้ก่อน แคปไว้ก่อนแคปไว้ดูแล้วก็เดี๋ยวเรามาติดตามนั้นในคลิปต่อไปก็คือ สูตร หลักหน่วยบนนะคะ รอบที่ผ่านมาเข้าคู่โต๊ด อ่า เข้าโต๊ดนะคะ วันนี้ จะเข้าตรงไหมนะคะเดี๋ยวเรามาลุ้นกัน อ่ะฝากกดติดตามกดกระดิ่งและอย่าลืมกดไลค์ให้ดิฉันด้วยนะคะเป็นกำลังและแรงใจให้กันและกัน ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีเจอ แต่สิ่งดีๆนะคะขอให้โชคดี รอบนี้สวัสดีค่ะ ตัวที่ดิฉันอยากให้เก็บไว้อีกตัวหนึ่งนะคะในชุดนี้ก็คือเลขศูนย์แต่ในสูตรเขาไม่มีนะแต่เลขศูนย์นี่คือเป็นตัวที่ น่าสนใจมากในหลักร้อยอีกหนึ่งตัวนะคะ อ่ะกดติดตามกดกดกระดิ่งและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ไว้นะคะทุกท่านนะ โชคดีนะคะเจอกันในคลิปต่อไปเด้อ